สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ดปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสำหรับวันนี้ปลายจะพาลูกค้ามาชมกับเจ้ารุ่น Wildtrak รุ่นกระบะยอดนิยมแล้วก็เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตัวนี้สีดำไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ ไปชมกันว่าตัวนี้แต่งแบบจัดเต็มใช้ใส่อะไรมาบ้างอะ อย่างแรกที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ กระจังหน้า FORD ใหญ่ๆแบบนี้เป็นที่นิยมกันก็คือชุดแต่ง Raptor นะคะ ตัวนี้ไฟสามจุดลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าจะเป็นสีส้ม แต่ที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้ก็คือไฟสีขาวนะคะ ตัวกันชนหน้าของเขาที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้ก็ทำให้สีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็ตัวด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านๆนะคะทำให้ดูแบบเท่ขึ้น แล้วก็เราเว้าไฟตัดหมอกมาให้ด้วย แล้วก็ทางด้านหน้านะคะ ตัวสกู๊ปที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้ เราไม่ได้ทำการเจาะหรือว่าอะไรนะคะ ก็คือแบบว่าเราติดแบบแนบลงไปลูกค้าเบื่อก็สามารถถอดได้ แล้วก็ลูกค้าสามารถ custom ได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีดำแบบนี้หรือว่าจะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน แล้วแต่ลูกค้าเลย แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปม้าแบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกลายเองได้เลยนะคะ มาชมด้านข้างกัน ตัวซุ้มล้อของเขานะคะ ก็จะมาชิ้นเดียวกันเลยนะ เป็นซุ้มล้อหกนิ้วแบบนี้เลยนะคะทำให้บอดี้รถดูใหญ่แล้วก็ตัวซุ้มล้อตัวนี้รับกับตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นยาง Toyota Open Country นะคะ เป็นยาง อาร์ ที ที่สำคัญสเปคยางตัวนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางแบบใหญ่แล้วก็มันรับกับซุ้มล้อพอดี แล้วก็ตัวนี้ใส่ ปีกนกออปชั่นมาด้วย อ่า กันกินยางนะคะ แล้วก็ตัวแม็กเขาเป็นแม็กรุ่นนิยมเลยนะคะ แบบหายากมากตอนนี้ ก็คือทั้งโชว์รูมเพิ่งได้ติดแค่คันเดียว ตัวนี้เป็น แม็ก วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นรุ่นที่เขานิยมกันมาก แล้วก็หายากมากเลยตอนนี้ เป็นก้านวายแบบนี้สวยๆเลย เป็นดำแบบเงา เงาเงาแบบนี้เลย มาชมด้านข้างกัน ตัวนี้นะคะเป็นเทอร์โบเดี่ยว ก็จะมีสัญลักษณ์เทอร์โบอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกเขาก็จะเป็นสี Meteor Grey ไปชมด้านข้างกัน เอ้ยไปชมด้านในกัน ด้านในรถของเขานะคะ ก็จะบุหนังแบบนี้ แล้วก็เดินด้ายสีส้มแบบนี้เลย แล้วก็มีคำว่า Wildtrak ด้วย ตัวจอของเขาก็ให้หน้าจอขนาดใหญ่เป็นจอ Sync โฟร์ เอ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ด้านหน้านี้นะคะ คอนโซลหน้าก็จะใส่ของได้ทั้งสองช่องเลยนะคะ ที่วางแก้วก็ให้มาแบบเยอะมาก เนี่ย แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-pass นะคะ ตัวหน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ พาไปชมของแต่งกันดีกว่า ตัวของแต่งนะคะก็จะมีนี่ roll bar Hamer ตัวนี้ ตัว roll bar ของเขานะคะ ก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์รูปปืนแบบนี้ที่ลูกค้าแบบว่านิยมแต่งกันเยอะๆ จะเป็นแบบเหล็กอย่างนี้เลยแข็งแรง แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ลูกค้าติดเพิ่มเป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger หรือว่าจะเป็นแบบคำอื่นก็ได้ลูกค้าสามารถ custom ได้เลยนะ นี่มีบันไดเหยียบข้างมาให้ด้วยขึ้นลงแบบสะดวกมาก ตัวด้านหลังนะคะ ติดครอบไฟท้ายมาด้วยอย่างนี้ แล้วก็ด้านหลังนี่ติดครอบฝาท้าย ครอบฝาท้ายลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้สีอะไร อันนี้ลูกค้าเขาเลือกเป็นสีแบบว่าดำด้านตัดกับดำดำเงาแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เวลาเบรกก็จะมีไฟขึ้นที่ด้านบนอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมาชุดแต่งนะตัวนี้ แล้วก็ตัวกันชนท้ายของเขาอย่าไปจี้ตูดเขานะ เพราะว่าเป็นเหล็กเหล็กแท้ๆเลย เป็นตัวนี้นะคะ เป็นกันชนท้าย Hamer มีไฟส่อง ป้ายทะเบียน แล้วก็ตัวนี้นะคะมีไฟมาให้ทางด้านท้ายด้วย แล้วก็มีห่วงลากจูงสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ สามารถทักหาปายได้เลยนะคะ ถ้าสนใจรถ Ford โปรโมชั่นดีๆ สามารถทักไลน์หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ปายทิ้งไว้ให้ทางด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ปายขอลาไปกับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ